สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งวันกับการรีวิวนะคะ โปรเจกต์ที่ดิฉันมือใหม่เพิ่งเริ่มต้น วันนี้ก็มาอีกหนึ่งเกมนะคะ ก็เป็นเกมแบบง่ายๆนะคะ ในการฝึกทำโดยเอา นะคะเหรียญคริปโตที่สร้างเอามาร่วมนะทำพร้อมกับการเล่นเกม เกมนี้ชื่อว่าเกมเก็บทุเรียนและสะสมเหรียญนะคะ ซึ่งก็จะมีเหรียญเป็นเหรียญคริปโตนะคะ หรือเหรียญกลุ่มมินที่ดิฉันสร้างในแพลตฟอร์ม นะคะ ที่ ให้สร้างฟรีนั่นเองนะคะ แต่วันนี้จะไม่ได้มาสอนวิธีการสร้างเหรียญคริปโตนะคะ แต่จะมาพาเพื่อนๆนะคะ ชมเบื้องหลังการสร้างเกมนะคะ โดยเกมนี้ชื่อว่าเกมเก็บทุเรียน โดยทุเรียนเป็น ภาพเหรียญ มินเหรียญคริปโตที่สร้างนะคะ เป็นภาพ หน้าภาพเป็นเหรียญนั่นเอง แต่เป็นรูปของคริปโตนะคะ ก็จะมีให้เก็บอยู่ 3 เหรียญ คือเหรียญคริปโตเป็นภาพนะคะ ทุเรียนแล้วก็เหรียญนะคะ เป็นภาพเหรียญคริปโตเช่นเดียวกัน แต่เป็นเหรียญที่ชื่อว่า Dark นะคะ เป็นรูปแมวกับเหรียญอีกหนึ่งเหรียญก็คืออามิค่ะ โดยจะมีนะคะตัวละครนะคะที่เกี่ยวข้องคือตะกร้าถือว่านะคะเป็นตัวนำนะคะ เป็นตัวนำ ซึ่งตะกร้านะคะก็จะเคลื่อนไปเคลื่อนมาเพื่อเก็บทุเรียน โดยไม่มีคนนะคะ เราผู้เล่นแค่ขยับเคลื่อนตะกร้าเก็บสะสมทุเรียนและก็เหรียญ นะคะ เก็บตะกร้าเก็บ ทุเรียน 1 ลูกได้ 1 คะแนน ส่วนนะคะเหรียญ นะคะดาร์กเป็นรูปแมวจะได้เพิ่ม 5 คะแนนหรือ 5 แต้ม ถ้าเป็นภาพเหรียญอามิได้เพิ่ม 10 คะแนนนะคะ นี่คือวิธีการเล่นก็คือขยับตะกร้าเพื่อเก็บสะสมทุเรียนและเหรียญนะคะ อีก 2 เหรียญ โดยมีเงื่อนไขทำภายใน 20 วินาทีนะ ถ้าทำได้ภายใน 20 วินาทีก็ชนะเกมนั้น แต่ข้อที่ต้องระมัดระวังจะเห็นว่าในภาพนี้ค่ะ ในเกมเนี่ยปกเกมเนี่ยจะมีแมวนะแมวจักระ แล้วก็มีงูเขียว และก็มีลูกช้างน้อย ตะกร้าต้องระมัดระวังอย่าให้ไปชนหรือนะคะ แมวงูนะคะ ลูกช้างน้อยหล่นเข้าตะกร้าค่ะ ถ้าหล่นหรือชนนะคะ จะถือว่า game over หรือเกมจบทันทีหรือเรียกว่าแพ้ นี่คือหลักการเล่นเกมแบบ ง่ายๆเด็กๆเล่นกันนะคะ แต่การสร้างสำหรับมือใหม่อย่างดิฉันก็ไม่ได้ยากและก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไป เดี๋ยวเราไปชมเบื้องหลังกันเล็กน้อยค่ะสำหรับเพื่อนเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจอยากสร้างเกมเพื่อไปรองรับกับเหรียญคริปโตที่เราเป็นมือใหม่อยากทดลองสร้าง อยากทดลองทำเหรียญคริปโตขึ้นมาเอง แล้วก็มาผูกกับเรื่องราวของเกมก็ดี หรือจะไปผูกกับการ์ตูนนะคะ เพราะแผนในอนาคตของดิฉันจะใช้เครื่องมือนี้ค่ะสร้างการ์ตูนต่อ แต่ตอนนี้มาทดลองสร้างเกมแบบง่ายๆนะคะ วันนี้ก็เอามาแบ่งปันเป็นอีกหนึ่งคลิป ซึ่งเกมที่ดิฉันสร้างก็เป็นเกมง่ายๆ ใช้แพลตฟอร์มที่มีอุปกรณ์ให้ครบ แพลตฟอร์มนี้ดังอยู่ในอเมริกานะคะ เอาไว้นะคะสร้างเกมให้เด็กๆนะคะ เล่นเด็กอนุบาลเด็กประถมนะคะ ต้องบอกก่อนเกมเหมาะสำหรับเด็กนะคะวันนี้ดิฉันใช้เกมใช้เหรียญที่ดิฉันสร้างเอง จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้เหรียญที่ตัวเองสร้างก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเหรียญนะคะ ใช้เป็นเหรียญแบบเหรียญดอลลาร์ก็ได้ เหรียญบิตคอยน์เหรียญคริปโตอื่นๆที่มีอยู่ในตลาดก็ได้นะคะ แต่นะคะดิฉันเองก็ใช้เหรียญตัวเองเพื่อป้องกันลิขสิทธิ์ไว้ก่อนค่ะนะคะ หรือเราไปเอาภาพคนอื่นมามันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์ มาดูเบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังการทำนะคะสำหรับเบื้องหลังถ้าเราจะนะคะเขียนเกมเราต้องมารู้จักนะคะแพลตฟอร์มนี้ ซึ่งดิฉันจะไม่ได้เข้าไปในเนื้อหาในการสอนนะคะ แต่ให้เข้าใจเบื้องต้นว่านะคะแพลตฟอร์มนี้มีอุปกรณ์ให้เราครบ เราแค่เอามาวางค่ะนะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันก็วางเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็ได้นะคะตัวการ์ตูนนะคะ ตัวการ์ตูนนะคะ และนะคะมาดูนะคะ มาดูกันเล็กน้อยนะคะ ที่สร้างไปทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ที่ดิฉันสร้างไปทั้งหมดคือ 3 เกม เกมแรกคือ Duck แมวเก็บสะสมเหรียญนะคะ ก็คล้ายๆกัน เกมที่2เป็นเกมแมวเหมือนกันค่ะ โดยเกมแมวนะคะเกมแรกเป็นเกมแมวบิน เกมที่2เกมแมวเก็บเหรียญเหมือนกันนะคะ ส่วนเกมที่3จะคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ ซึ่งจะมารีวิววันนี้เป็นเกมเก็บทุเรียนค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในบ้านเล็กน้อยนะคะสำหรับเกมเก็บทุเรียน หน้าตาของเกมเก็บทุเรียนการเขียนโค้ดจะคล้ายกันหมดเลยนะคะ คล้ายกันกับ2เกมนู้นนะคะ เพราะดิฉันต้องการสร้างเกมนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจระบบการเขียนโค้ดค่ะ เพียงแต่แค่เปลี่ยนตัวละครในฉากใหม่ เปลี่ยนฉากนะคะ จากคราวที่แล้วเกมนะแมวเก็บเหรียญ แต่คราวนี้เป็นตะกร้าแทนนะคะ จากแมวมาเป็นตะกร้า แล้วเปลี่ยนฉากใหม่เป็นฉากสวนทุเรียน สวนทุเรียนนะคะ ดิฉันก็ใช้ภาพ 3D นะคะ สวนทุเรียน ภาพสวนเนี่ยก็ใช้ AI ช่วยสร้างภาพให้นะคะ แล้วก็มีตัวละครเอามาประกอบก็คือแมวนะคะ ก็ใช้ AI ช่วยสร้างแล้วก็งู และก็ช้างน้อย โดยตัวละครนะคะก็คืองู นะคะ แมว ช้างนะคะ ทุเรียนเหรียญนะคะจะ ลอยลงมานะทิ้งตัวลงมาค่ะนะส่วนผู้เล่นนะคะก็แค่ขยับตะกร้า ขยับไปซ้ายขวาซ้ายขวา เพื่อรองรับเหรียญเก็บเหรียญให้ได้ภายใน 20 นาทีก็ชนะ และก็ให้ตะกร้าระวังไม่ให้ถูกนะคะ ไม่ให้ชนหรือถูกแมวงูและก็ช้างค่ะ นี่คือนะคะหลังบ้านนะคะ ส่วนในคลิปอื่นๆ ใครอยากรู้วิธีการสร้างนะคะ วันข้างหน้าเมื่อดิฉันชำนาญในการเขียนแล้ว เดี๋ยวจะมาแบ่งปันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายไปชม นะคะ เกมของดิฉันพร้อมๆกันค่ะ โดยที่ดิฉันจะเล่นโชว์ไปด้วยค่ะ ก็สร้างเองเล่นเองมาดูค่ะว่าดิฉันจะชนะเกมนี้ไหมค่ะ ปรากฏว่าดิฉันแพ้ค่ะ ได้ไป 102 คะแนน ครั้งที่ 1 แพ้นะคะ มารอบที่ 2 กันค่ะ รอบที่ 2 ชนะแล้วค่ะ วันนี้ก็มารีวิวการสร้างเกมนะคะ แพ้ 1 รอบชนะ 1 รอบ สร้างเองก็ยังแพ้ได้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็มารีวิวการสร้างเกมและนำเหรียญคริปโตที่เราสร้างเองเอามาผูกเล่นนะคะ เพื่อสนุกสนุกนะคะ วันข้างหน้ามาติดตามนะคะ ว่าจะมีเกมอะไรเอามาแบ่งปันนะคะสำหรับคลิปนี้คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ